สวัสดีครับผมพี่น้อง นี่ผมสิพามาจอบยิงปลาครับ พามาจอบยิงปลา มาลองผาไหมครับ ผาเฮ็ดเอา ได้เฮ็ดแล้วครับ จอบยิงปลาอยู่หน้าฝายครับ ปลาโดเบิ่งปลาปลาปลาหยังก็ยิงเบิดครับ มาลองเบิ่ง มันสิแม่นบ่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดเฮ็ดเอานี่ครับ ผาเฮ็ดเอา ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง มาลองไม้ไหมครับ ไม้นี่สูงแหน่จักหน่อยครับเรื่องต้นไม้ สูงแหน่จักหน่อยครับ มา ลุ้นนำกันเด้อครับเด้อหมานบ่หมาน หลังจากย้ายมาสองหม้องแล้วครับ บ่ทันเห็นขึ้นครับ มีแต่ปลา มีแต่ปลา กระสูด ขึ้นครับ ตัวน้อยน้อย บักลายใหญ่ขึ้นครับ ยิงบ่ทันครับ ลงก่อน บ่ถืกว่ะ โอ้มิดอีหลีครับพี่น้อง บ่ถืกครับ บักใหญ่เลยครับ บักลายใหญ่ โอ้ยแต่เสียดายครับ โถ่ บ่เคยยิงจักเที่ยครับ เห็นบ่ว่าหั้น โอ้ ติดหยังบุครับนี่ โอ้ย ติดครับพี่น้อง โอ้ สั่นไปเบิดเลยครับ ปืนบ่แรงครับพี่น้อง โอ้ ตาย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  ลายมือครับ ใจเต้น หัวใจสั่นตึบตึบเลยครับพี่น้อง แต่เสียดายครับ เข้ามาสองตัวแล้วครับ บ่ได้ยิงเพิ่นเลยครับ ยิงบ่ทันเพิ่นเลย มัน มันตื่นเต้นครับพี่น้อง บ่ทันรู้ใจปานใดครับปืน คือสิบ่ได้กินดอกครับพี่น้องมื้อนี้ บ่คือดอกครับ บ่เข้าอีกเลยครับ หลังจากยิงไปสองตัวพลาดครับพี่น้อง มิดซีรีส์เลยครับ บ่ขึ้นอีกเลย สิไปแต่งปืนดีดีก่อนครับพี่น้อง ไปเฮ็ดใหม่ดีดีก่อนครับนี่ บ่ค่อยแรงปานใดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปแต่งปืนดีดีมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม